หลังจากสองห้าหนึ่งแปดพอผมไม่ได้ความรู้ตัวนี้มาผมเลิกเด็ดขาดเลย เห็นไหมมันเสียหายเพราะเราไปคล้องอยู่กับอบายมุข และอบายมุขตัวนี้มันไม่ไม่ใช่ อยู่ในวงเหล้าแค่นั้นนะมันอยู่ในวงของการพนันด้วย ลอตเตอรี่นี่เป็นการพนันสมัยก่อนผมก็ซื้อลอตเตอรี่ ตั้งแต่ออกจากวัดมาเลิกเด็ดขาดเลยสามสิบปีกว่ามาแล้ว การซื้อลอตเตอรี่นี่เป็นการพนัน ถ้าเข้าไปข้องเกี่ยวแล้วเป็นเสื่อมแน่นอนนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นอบายมุขทั้งหกเที่ยวกลางคืนดื่มน้ำเมาเล่นการพนันดูการละเล่นเป็นนิจ เกียรติค้านทำงานต่างๆเหล่านี้เป็นอบายมุขถ้าใคร สิงมีอบายมุขเนี่ยสิงสถิตหรือจิตตกเป็นทาสของอบายมุข มันเริ่มเสื่อม ตัวเองเสื่อม แล้วในที่สุดมันทำให้องค์กรหรือสังคมเสื่อม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าราชการต้องเว้นอบายมุข ทำความสะอาดความเป็นระเบียบรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบขององค์กรอันนี้เป็นเป็นจริยธรรมนะครับ ไม่ทำลายทรัพย์สินส่วนรวม ไม่ทำตนให้เสียชื่อเสียง ถ้าเขาบอกมหาวิทยาลัยนี้มี นักศึกษาออกไปหากินมันก็ดังไป ในทางลบอ่ะใช่ไหม มันก็เสีย สถาบันนี้มีคนเป็น ผู้มีอิทธิพล คุมคิวรถมอเตอร์ไซค์เสียไหมครับ เสีย เสียถึงสถาบัน สถาบันนี้ เมื่อเช้าหนังสือพิมพ์ลงไม่ดีเกี่ยวกับหมอเนี่ยไปอ่านดูเองนะถ้าอย่างนี้มันก็เสียหายกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้อง ไม่ทำตนให้เสื่อมเสียทุกคนในองค์กรต้องร่วมกันโดยเฉพาะเจ้านายเนี่ยต้องทำให้ได้และขณะเดียวกันผู้มีอำนาจหรือเจ้านายต้อง สอดส่องเพราะมีอำนาจเนี่ยดูลูกน้องทุกคน ต้องไม่ทำตนให้เสื่อมเสียนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็สร้างชื่อเสียงให้กับสถาบัน ตอนนี้ลูกน้องที่ดีทำยังไงอ่ะ ในเจ้านายมันต้องมีลูกน้องอ่ะ ลูกน้องที่ดีก็ ต้องมาทำงานก่อน ต้องมาก่อนเจ้านาย เลิกทีหลังเจ้านาย เพราะว่าไอ้จะเซ็นอนุมัติเนี่ยไอ้เรื่องนี้สงสัยในลูกน้องชงเรื่องมาให้แล้วเรียกมาถามปั๊บโอเคปั๊บก็เซ็นได้งานก็ลุล่วงมาดีๆผมมีเพื่อนคนท่านเป็นนายพลนะตอนนี้ตอนนี้ยังรับราชการนะ ห้าโมงแล้วก็ยังไม่กลับบ้านบอกทำไมอ่ะเนี่ยมาแล้วเนี่ย บอกเดี๋ยวรอให้เจ้านายกลับก่อนแล้วจะกลับเลื่อนนัดไปหน่อยโอ้ดีมากๆเลยเนี่ยเห็นไหม ขนาดเป็นถึงนายพลนะครับ แต่เจ้านายยังไม่เลิกงานแกต้องอยู่ <laughs> ต้องอยู่ นี่แหละครับเป็นจริยธรรมเราเห็นเลยว่าโอ้เพื่อนคนนี้ดีมากๆเลยเพราะมีจริยธรรม มาทำงานก่อนเลิกทีหลัง เอาแต่ของที่นายให้มีความรับผิดชอบ เอาความดีของเจ้านายไปเผยแพร่ ในสมัยที่ผมรับราชการแล้วยังอยู่ในวงเล่า พอเริ่มขาดสติเนี่ย เหยื่อรายแรกก็คือเจ้านายถูกนินทา เสียหายมากๆเลย มันไม่มีจริยธรรมใช่ไหมนินทาเจ้านายไม่มีจริยธรรม นี่แหละครับ มันเป็นความเสียหายนะครับ นั่นคือลูกน้องต้องทำให้ให้ได้อย่างนี้นะอย่างน้อยนะ ถ้าเป็นเจ้านายทำยังไงอ่ะ มันต้องมีหัวหน้าใช่ไหม ก็ต้องทำอย่างนี้ มีความสะอาดมีปิยวาจา พูดสร้างสรรค์ไม่ใช่พูดแล้วแตกความสามัคคีหรือพูดแล้วทำให้เขาเสียใจเนี่ยไม่ควรจะพูดอย่างยิ่งเลย ผมในฐานะที่เป็นผู้นำครอบครัวเนี่ยผมไม่เคยด่าไม่เคยพูดหยาบ ไม่เคยพูดให้ลูกต้องเจ็บใจไม่เคยเลย ที่ผมจำได้ก็คือตอนที่ผมสอนลูกเนี่ย ผมสอนอย่างนี้ครับ พ่อเนี่ยทำให้ทำดี ทำตัวอย่างที่ดีให้ลูกดูเป็นตัวอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของลูกก็คือต้องทำดีให้พ่อดูผมสอนแค่นี้ครับ แล้วเขาก็ทำให้เราได้ชื่นใจเป็นคนดีได้สุดๆเลย เดี๋ยวนี้ก็เป็นข้าราชการรับราชการคนหนึ่ง อีกคนนึงก็ทำงานให้กับ มหาวิทยาลัยเอกชนก็เป็นคนดีทั้งคู่เลย นี่ผมสอนแค่นี้จริงๆแล้วผมก็ทำดีเขาดูจริงๆเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันถ้าท่านเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยท่านต้องทำให้ลูกน้องดู ทำอะไรให้ดูก็ทำความดีให้ดู นะครับ เนี่ยก็ทำอย่างนี้ มีความยุติธรรมมีพรหมวิหาร มีวินัยเป็นอคติทำอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันในสังคมบ้านเมืองเนี่ยท่านก็ต้องทำอย่างนี้จริยธรรมทำให้ได้นะครับ เอาละนี่ก็เป็น ในฐานะพลเมืองก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เอาละการพัฒนาเรื่องที่สองเรื่องปัญญา ถึงท่านไม่พูดผมก็ยอมรับว่าท่านพัฒนา ไอ คิว ได้ดีมากเลย ไอ คิว ไอ คิว ก็ฟังบรรยายอ่านตำรับตำราความจำก็เพิ่มเสร็จแล้วก็ไปคิดทำวิจัย วิเคราะห์วิจัยพิจารณาพวกนี้ก็เกิดความคิด ความจำเยอะๆความคิดเยอะๆ ไอ คิว สูงครับ ถ้าอยากจะพัฒนาให้ ไอ คิว สูงมากก็ขึ้นให้ความจำมันมากขึ้นความคิดมากขึ้น อย่างปริญญาเอกนี่ต้องจำสุดๆเลยแล้วก็คิดให้สุดๆเลย นี่การเพิ่ม ไอ คิว ง่ายที่สุดเลยแต่ข้อเสียของการเกิด ไอ คิว คืออีโก้ครับ ยิ่ง ไอ คิว ใหญ่เท่าไหร่อีโก้ยิ่งใหญ่ตามอีโก้คืออะไรคือความเห็นแก่ตัว ตัวนี้ตัวร้ายมันมาเป็นอัตโนมัติเลยกับ ไอ คิว เสียหาย เพราะฉะนั้น ไอ คิว สูงเนี่ยรับจ้างทำงานหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องดี แต่นำชีวิตวิบัติครับเพราะอะไรก็อีโก้ความเห็นแก่ตัวไง อย่างที่เราเห็นทุกวันเนี่ยนะ นั่นแหละครับคน ไอ คิว สูงและอีโก้สูงมันทำให้สังคมวิบัติครับ มันนำชีวิตไม่ได้แต่นำสังคมได้แต่นำชีวิตแล้วเดือดร้อน ถ้าชีวิตเกิดมาแล้วมีความทุกข์เนี่ยนะคือความวิบัติ นะถ้าชีวิตเกิดมาแล้วมีความสุขนั่นแหละคือเจริญ ด้วยเหตุเนี้ยปัญญาสองตัวไม่พอครับ ยังมีปัญญาอีกตัวที่มนุษย์สามารถจะเข้าถึงได้ที่เขาเรียกว่า intuition มันเกิดจากจิตที่สงบ แล้วทำจิตตัวนี้ให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง คำว่าเห็นแจ้งคือเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงเขาเรียกว่า intuition intuition ตัวนี้ถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อใดมันดับอัตตาได้ เมื่อมันดับอัตตาได้เนี่ย มันจะเกิดจิตสำนึกที่ดีงาม คือความเห็นแก่ตัวหมดไปเนี่ยจะเกิดจิตสำนึกที่ดีงาม intuition ปัญญาตัวที่สามเกิดจากจิตที่สงบนำทางชีวิตและไม่มีวิบัติครับ เพราะมันมีจิตสำนึกดี ถ้าคนมีจิตสำนึกดี มันจะทำงานด้วย ใจรัก ทำงานด้วยใจนะครับใจรัก ทำด้วยความภาคเพียรทำได้ใจจดจ่อใช้ปัญญาไต่สวน สี่เรื่องนี้เป็นหัวใจแห่งความสำเร็จในงาน เห็นไหมพอคนมีจิตสำนึกดีมันทำได้ใจรักด้วยความภาคเพียรด้วยใจจดจ่อใช้สติปัญญาไต่สวนงานที่ทำงานจึงออกมาสำเร็จดีนะครับ เพราะฉะนั้นทำงานด้วยใจไม่เครียดความดันไม่เพิ่มทำงานแล้วมันสนุก อย่างที่องค์พระประมุขของชาติว่าเออวันนี้เราไปเที่ยวกันนั่นคือทำงานด้วยใจ ทำแล้วมันสนุก ท่านถามตัวเองว่าท่านทำแล้วมันเครียดไหม เสียหายเพราะท่านใช้ ไอ คิว ท่านใช้ไม่ใช้ intuition ทำไม่ใช้จิตสำนึกที่ดีงามทำงาน ถ้าใช้จิตสำนึกที่ดีงามทำงานไม่เครียดหรอกครับทำแล้วมันสนุกมันอินอยู่กับงาน ถ้านับเวลาว่าสี่โมงครึ่งจะเลิกยังจะกลับบ้านอะไรอย่างนี้เสียหายนะครับอันที่สอง คนที่มีจิตสำนึกดีมันจะเว้นอบายมุข คนที่สามารถเว้นอบายมุขได้เนี่ยนะ งานมันจะเสร็จทันเวลา สมัยก่อนผมจิตสำนึกไม่ดีติดอยู่ในวงเหล้าเจ้านายถามหางานไม่จบ <laughs> ทำงานไม่เสร็จมันหมดจะไปเมาเหล้า เห็นไหมครับมันจะเว้นอบายมุขได้มันก็งานก็เสร็จทันเวลาผลงานเข้าตายคนมีจิตสำนึกดีคนมีจิตสำนึกดีมันจะ อัพ อัปเกรดของไอ้ความรู้อยู่เสมอเสมอคือเรียนรู้อยู่เสมอเสมอ เข้าประชุมบ่อยๆสัมมนาบ่อยๆเรียนรู้